สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับ ทักเข้ามาว่าอาจารย์ สอนทำสร้อยพระปรับสั้นยาว แล้วก็เย็บด้วยไหมสีต่างๆให้ดูหน่อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้พี่น้องแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปมาแนะนำพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่เราจะทำนะ ก็จะเป็น ไหมสีเขียวนะครับ เป็นเขียวมรกตแบบนี้เลยนะครับนะเป็นไหมเบอร์เก้านะครับ แล้วก็จะมีห่วงสแตนเลสนะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ เชือกร่มขนาด หนึ่งจุดสอง มิล เข็มก้นทองนะครับนะ เข็มก้นทอง ไฟแช็กกรรไกรนะครับ แล้วก็เชือกเทียนนะครับ นะ แล้วก็เชือกเทียนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะครับ ก็จะมีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการพันห่วงนะครับ ผมก็จะตัดไหมสีเขียวมา ขนาด สามสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะจุดหัวท้ายแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าไหมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวไฟนะพี่น้อง นะครับ เราต้องจุดแล้วก็มือบี้ให้เร็วหน่อยนะครับ จุดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้มันคลายตัวนะ นะครับ ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ จะมาพันในส่วนของห่วงนะครับ พันในส่วนของห่วงสแตนเลสนะครับ การพันห่วงนะครับ ผมก็จะสอดเข้ามาในห่วงแบบนี้นะ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ลูดให้มันทบครึ่งนะครับ ทบครึ่งแบบนี้นะครับนะ อ่า ให้ ปลายปลายเชือกเนี่ยนะครับ ให้มันตรงข้ามกับตรงรอยต่อแบบนี้นะครับ พี่น้องนะ แล้วก็มือบีบไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยเอามือบีบไว้นะครับ แบบนี้นะ อ่า แล้วก็สอดเข้านะครับ สอดเข้าแบบนี้ นะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็สอดออกนะครับ สอดเข้าสอดออกนะครับ พี่น้อง อ่า สอดเข้า นะครับ สอดออกนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะ ล้อมห่วงของเรานะครับ นี่นะครับเมื่อเราพันห่วงเสร็จแล้วนะลักษณะงานก็จะออกมาแบบนี้นะครับพันให้มันมาจรดกันเลยนะครับพี่น้องนะ นะครับแบบนี้นะ ต่อมานะครับเราก็จะมา ทำสายปรับรูดนะครับนะ ทำสายปรับรูดนะพี่น้อง เราจะจับปลายเชือกนะมาไขว้กันแบบนี้นะครับนะ จับปลายเชือกนะมาไขว้กันแบบนี้นะครับ เมื่อเราไขว้กันเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะเราจะจับไขว้กันแบบนี้นะครับ เมื่อเราไขว้กันเสร็จแล้วนะให้พับเข้ามาแบบนี้นะ ครับเนี่ยแบบนี้นะ พับเข้ามานะครับ พับเข้ามาแบบนี้นะแล้วก็เชือกปลายมันเนี่ยก็หมุนลงล่างขึ้นบนแบบนี้ นะครับ ลงล่างขึ้นบนหนึ่งสอง สองรอบนะครับรอบที่สามเนี่ยเอามาสอดเข้าใต้รูนี้นะครับ นี่นะ สอดเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงเชือกเข้านะครับ อ่าดึงเข้านะ แล้วก็ไล่ไล่ให้มันแน่นหน่อย นะครับแบบนี้นะ ก็ดึงเชือกเข้านะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะสามารถดึงรูดได้นะครับ ต่อมาก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะพับเข้ามาแบบนี้นะครับ พับเข้ามาแบบนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็ ม้วนลงม้วนขึ้นหนึ่งรอบ สองรอบแบบนี้นะครับนะ รอบที่สามเนี่ยเราเอามา เข้าตรงรูนี้นะครับ แหย่เข้าไปในรูนี้นะครับ อ่านี่นะแล้วเราก็ดึงเชือกทีนี้ ดึงปึ๊บมันจะรูดเข้าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็จะได้สร้อยพระปรับรูดแบบนี้นะครับ เมื่อมันปรับรูดเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะเราก็จะ มาเย็บห่วงใส่ตรงปลายนะครับนะ เดี๋ยวเรามาตัดไฟจุดตรงนี้ก่อน นะครับ เมื่อมันได้แล้วเราก็ตัดจุดนะครับพี่น้อง อ่า ตัด ให้ปลายเชือกเหลือประมาณหนึ่งมิลนะครับ แล้วก็ไฟจุด บี้ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับนะ แล้วก็ จะได้สร้อยพระ ปรับรูดนะครับ ต่อมานะครับ ก็ทำการทบครึ่งแบบนี้นะพี่น้อง ทบครึ่งแบบนี้นะเห็นไหม ให้ปมอ่ะมันมาชนกันนะแล้วก็ไล่ไล่ไล่มานะครับ ไล่มาแบบนี้นะเนี่ย ตัดเลย ตัดปุ๊บแบบนี้นะครับนะ ตัดมันเลยแล้วเราก็มาไล่เชือกออกนะ ตัดแล้วก็มาไล่มาไล่เชือกออกนะเมื่อเราไล่เชือกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาปลายมาชนกันนี้นะ แล้วก็ไฟจุดนะครับ เนี่ยจับมันบีบเข้าหากันนี้ อ่าเนี่ยนะครับ แบบนี้เลยพี่น้องนี่นะครับ แบบนี้นะ อ่า ลักษณะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บในส่วนของห่วงใส่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการเย็บห่วงนะครับ งานจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง แบบนี้นะ สอดไหมเข้าไปในรูเข็มนะครับ แล้วก็ทำการแทงเข็มเข้าไป นะครับ มันจะแทงยากหน่อยนะเพราะว่า มันจะแข็งนิดนึงนะครับเนี่ย แทงแบบนี้นะครับพี่น้อง อ่าแทงแบบนี้นะ แล้วก็ดึงนะครับ มันจะดึงยากหน่อยนะ ถ้าใครมีครีมก็ใช้ครีมนะครับมาช่วยจับแบบนี้แล้วก็ดึงนะเนี่ยมันจะง่ายนะครับ ดึงแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะแทงสวนกันนะครับ เนี่ยเราจะแทงสวนกันนะ เนี่ยนะครับพี่น้อง แทงยากหน่อยนะ นี่นะครับแทงสวนแบบนี้นะ ก็ใช้ครีมดึงเหมือนกันนะครับมันจะได้ง่ายๆนะ แม้แต่ครีมดึงยังดึงยากนะครับ เราต้อง ใช้แรงนิดนึงนะครับแล้วก็ เนี่ยดึงแบบนี้นะครับ จัดทรงแบบนี้เลยนะ อ่าเนี่ยนะครับห่วงก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมามัดบนล่างนะครับนะ ผมย้ำก่อนนะว่าให้เรามัดบนล่างก่อนนะอย่าเพิ่งไปหยดกาวนะครับ เดี๋ยวกาวเนี่ยมันจะไหลเยอะมามาโดนเชือกตรงนี้แล้วมันจะทำให้เชือกเราแข็งนะครับ นะ อ่าก็มัดบนล่างนะครับ มัดแบบนี้ บน นะครับใช้มือประคองก่อนนะครับพี่น้อง ล่าง นะครับ แบบนี้นะอ่าเนี่ยนะครับ ใช้มือดึงประคองก่อน แล้วก็บน นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ล่างนะครับ อ่าแบบนี้เลย เราก็จะมัดมาให้มันสุดนี่เลยนะครับนะ อ่าแบบนี้นะครับ มัดไปเรื่อยๆนะครับผม บนล่างบนล่างนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่นะ นะครับเมื่อเรามัดเสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้กาวร้อนหยดใส่ตรงนี้นะครับนะ เวลาหยดให้ชันลงแบบนี้นะพี่น้องนะครับ เวลาหยดให้ชันลงแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวหยดเลยนะครับ อย่าใส่เยอะนะพี่น้องนะใส่นิดนึงนะครับเนี่ยแค่นี้พอ นะครับ ใส่นิดเดียวพอนะเห็นไหม เมื่อเมื่อเราชันลงเนี้ยกาวจะไหลลงข้างล่างมันจะไม่ไหลย้อนขึ้นบนถ้ามันไหลย้อนขึ้นบนเนี่ยแถวเนี้ยมันจะแข็งหมดเลยนะ นะครับนะอ่าเนี่ยแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อหยดกาวแล้วก็ กรรไกรตัดนะครับตัดให้จำเลยนะพี่น้องนะ เท่าที่จะจำได้นะครับปึ๊บ อ่าอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นการ เย็บห่วง ติดกับตัวสร้อยนะครับ นะ ต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ไปตัดเชือกเทียนมา สักประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะ นะครับ แล้วก็ดูให้ปลายเชือกเทียนมันมาชนตรงนี้นะครับแล้วก็มือบีบไว้อย่างนี้นะครับ มือกดไว้แล้วก็พัน นะครับ พันแบบนี้นะพี่น้องอ่า ค่อยๆพันนะครับเนี่ย พันไล่มาเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยพันให้มันกลมนะครับ ให้มันสวยนะ เรียงให้มันสวยๆนะครับนะ เนี่ยพันแบบนี้นะครับ อ่า มันมีวิธีทำให้สวยอยู่นะเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีเมื่อเราพันขึ้นมาสุดแล้วนะครับก็ ทำการมัดเลยนะครับแบบนี้นะ อ่า อ่า ดึงให้มันแน่นนิดนึงนะครับใช้มือจัด อ่าแล้วก็ ตัด ไฟแช็กจุด อ่าแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ ต่อมานะครับ คือตอนนี้นะครับมันยังไม่กลมนะครับมันยังไม่กลมเท่าไหร่นะ นะมันยังไม่กลมนะมันยังแบนๆอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพาทำให้มันกลมนะครับเราจะใช้ครีมนะครับ บีบแบบนี้นะครับเนี่ย ใช้ครีมบีบบิดบิดใช้ใช้ครีมช่วยกดนะ นะครับแล้วเราก็เอามือจัดทีเนี้ย เอามือจัดให้มันกลมนะครับนะ เอามือจัดให้มันกลม แบบนี้นะครับเอามือบีบบีบนวดนวดนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะกลมทันทีเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะกลมนะ เมื่อมันกลมแล้วทำยังไงนะครับพี่น้อง เมื่อมันกลมแล้วนะครับเราจะใช้กาวร้อนทานะ กาวร้อนทาให้มันแข็งนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชิ้นงานของเราด้วยนะครับ เวลาหยดเช่นเคยนะครับค่อยๆทานะ อย่าใช้กาวเยอะนะครับ ค่อยๆหยดแบบนี้นะครับ อย่าให้มันมาโดนตัวสร้อยนะครับพี่น้องอย่าให้มันมาโดนตัวสีดำนี่นะ ทาให้มันรอบๆนะครับ อย่าให้มันไปโดนถ้ามันไปโดนเนี่ยมันจะทำให้ตัวชิ้นงานของเรามันแข็งนะครับ มันจะแลดูไม่สวยนะครับนะ อ่าเนี่ย อ่านี้นะครับ แล้วเราก็ชันไว้ก่อนนะเห็นไหมมันจะไม่แข็งเลยเห็นไหมมันจะนิ่มนะครับตรงนี้นะ อ่าเราก็ปล่อยไว้สักพักนะครับให้กาวมัน แห้งนะครับประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับให้กาวมันแห้งนะ เราก็ชันไว้ก่อนแบบนี้นะครับรอให้กาวมันแห้งนะแล้วเราค่อยมาเย็บกันนะครับ อ่านะครับก็จะถึงขั้นตอนการเย็บนะ ผมก็ได้ทำการตัดเส้นที่จะเย็บมานะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วทีนี้ก็เมื่อเราตัดมาแล้วพี่น้องจะเห็นไหมว่าปลายของตัวไอ้ไหมเนี่ยมันจะหลุดลุ่ยออกแบบนี้เห็นไหมครับเราก็ทำการจุดไฟไว้นะครับ บี้เร็วๆหน่อยนะพี่น้องเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไวไฟนิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับนะ เราก็ทำการจุดไว้นะครับ ต่อมาเราก็ ปลายเชือกแหย่เข้าที่รูเข็มนะครับแบบนี้นะ อ่าแล้วก็รูดเชือกให้มันตึงๆนะครับ แล้วทีนี้การเย็บนะครับ พี่น้องเห็นไหมเอาขึ้นทาบบนแบบนี้นะครับปลายเชือกขึ้นทาบบน โค้งลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นบนแบบนี้เนี่ย แบบนี้นะครับ เป็นการมัดนะครับ อ่าแบบนี้นะพี่น้อง นะครับ มัดให้ปลายเชือกเนี่ยมันชี้ขึ้นบนนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะอ่า ให้ปลายมันยาวๆหน่อยอ่านะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการแทงเข็มนะครับ แทงเข็มก็แทงแบบนี้นะครับ ค่อยๆแทงนะครับเนี่ย ปึ๊บ นี่นะครับแบบนี้นะครับเราก็จะแทงไล่ ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วเราก็มาดึงตรงปลายเชือกเอามือบิดไว้ บีบไว้แล้วก็ดึงตรงนี้ดึงแน่นๆนะครับให้มันแน่นเลยแบบนี้นะครับ อ่ามันจะได้แน่นนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเริ่มแทงไปเลยนะครับ ไล่แทงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง การขึ้นเสาแรกให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ อย่าไปใจร้อนนะครับ ถ้าเราใจร้อนเนี่ยงานมันจะไม่สวยนะครับ ขึ้นเสาแรกให้ใจเย็นๆนะครับพี่น้อง นะครับเวลาดึงก็อย่าดึงให้มันแน่นมากนะครับ รักษาระยะห่างช่องไฟให้ดีนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็แทงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันรอบเลยนะพี่น้อง อ่าแบบนี้นะครับเห็นไหม พี่น้องสังเกตดูนะนะครับ อืม นี่นะครับ แทงเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อ่าเห็นไหม การดึงเข้าเนี่ยรักษาระยะห่างช่องไฟให้มันดีๆนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้องเห็นไหมเอ่ย แล้วทีนี้เราก็ดึงเชือกตัวนี้มาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แทง เวลาแทงเนี่ยให้ใจเย็นๆนะพี่น้องแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ใจเย็นๆนะครับการขึ้นเสาแรกให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพื่องานที่สวยงามนะครับเพื่อเราเมื่อเราแทงมาเนี่ยมันมันจะรอบแล้วนะครับส่วนปลายเชือกนี้เราจะพับมาอย่างนี้นะครับนะ พับเข้ามาแบบนี้นะแล้วทีนี้ เราก็แทงไปเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แทงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะชนกันนะ ปึ๊บนะครับ อ่าเมื่อมันเมื่อมันจะชนกันแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมมันจะชนกันแล้วนะเราก็แทงอีกทีนึง นะครับ อ่าแทงอีกทีนึง ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เห็นไหม การขึ้นเสาแรกนะครับถ้าเราใจเย็นนิดนึงเนี่ยงานเราก็จะออกมาสวยนะครับ นะ แล้วทีนี้เราก็มาแทงรูนี้นะครับ ปึ๊บแทงรูนี้เลยเห็นไหมนะครับ ปึ๊บแบบนี้เห็นไหมครับ ต่อมาเราก็แทงไล่ ไล่รูไปเลยนะครับนะแบบนี้นะครับ อ่า นะ นี่นะครับ อ่าเห็นไหมเราก็เย็บแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับให้ให้มันสุดนี่เลยนะครับ นี่นะครับเราก็เย็บไปเรื่อยๆนะครับ เย็บมานะครับพอขึ้นเราขึ้นแถวที่สองนะครับเนี่ยมันขึ้นแถวสองแล้วนะ แล้วก็เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะมาพาเก็บไอ้ปลายเชือกตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเย็บใจเย็นๆนะครับดึงเชือกเบาๆนะครับ อย่าไปดึงแรงมากนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมผมดึงเนี่ยดึงแค่ให้มันรูดเข้ามาเฉยๆนะครับ อย่าไปดึงแบบแรงนะครับ อย่าไปกลัวว่ามันจะไม่แน่นนะครับ นะเพราะว่าตรงส่วนนี้เราเย็บเพื่อความสวยงามเฉยๆนะมันไม่ได้ทำให้ตัวสร้อยเราแข็งแรงนะตัวที่ทำให้สร้อยเราแข็งแรงคือมันอยู่ด้านในนี้นะครับคือเราได้ทำการมัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็ถักทับไปเลยนะปลายเชือกนะครับ อ่านะครับแล้วทีนี้เราก็พอถักทับมาแล้วนะ ก็กรรไกรนะครับตัดตัดให้จำเลยนะครับ เนี่ยตัดแบบนี้นะครับ ให้มันจำเลยนะพี่น้องแล้วเราก็เย็บแบบนี้จนกว่ามันจะสุดนี่นะครับเย็บไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็เราเย็บขึ้นมาสุดแล้วนะครับนะเมื่อเราเย็บขึ้นมาสุดแล้วนะ เราก็จะสอดสอดเข้าตรงห่วงนี้นะครับ สอดเห็น มันข้ามขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปึ๊บแล้วเราก็เอาเข็มนี่นะครับมาแทงเข้าตรงรูนี้นะครับ แทงขึ้นไปนะแล้วก็เนี่ย ให้มันข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ดึงนะครับแล้วทีนี้ก็มาแทง รูนี้นะครับ แทงสอดกลับไปกลับมานะครับเพื่อที่จะ ยึดไอตัวห่วงนี้ให้มันแน่นนะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชิ้นงานของเรานะครับ แบบนี้นะครับ สอดกลับไปกลับมาให้มันสุดเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เห็นไหมแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะมาสอดเข้าตรงข้างๆห่วงนะครับ แบบนี้เนี่ยเห็นไหมสอดเข้าข้างห่วงแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะมันผิดนะ อ่ามันผิดนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันผิดนะเดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะ อ่าเชือกมันปีนเกลียวนิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็สอดแล้วเราก็ดึงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมลักษณะงานเราก็ออกมาแบบนี้นะครับ นะก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับต่อมานะครับก็เป็นการเก็บ การเก็บงานนะครับห้ามเอาไฟแช็ก จุดเด็ดขาดนะครับการเก็บงานตรงนี้นะ ห้ามเอาไฟแช็กจุดเด็ดขาดนะครับ ให้ใช้กาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับหยดเข้าไปนะครับ อ่าหยดเข้าไปแบบนี้นะครับหยดนิดนึงนะครับ แล้วทีนี้เราใช้ปลายกรรไกรนะครับตัดให้มันจำนะครับ อ่าให้มันจำเลยนะเท่าที่จะจำได้นะครับ เอาแบบให้มันจำๆเลยนะพี่น้อง แล้วทีนี้ก็เอาปลายกรรไกรนะครับบี้เข้าไปนิดนึงเพราะว่ามันจะมีตออยู่นะ อ่าบี้เข้าไปนะครับเห็นไหม มันก็จะไม่มีตอแล้วนะครับลักษณะงานของเราก็ออกมาในแบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะพี่น้อง นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ส่วนการเคลือบไหมนะครับผมได้ สอนวิธีเคลือบไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปไล่ดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับว่าวิธีเคลือบไหมเพื่อรักษาสภาพให้ตัวไหมยังคงสภาพสีไว้ได้นานที่สุดต้องทำยังไงนะครับไปไล่ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อให้เป็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปมาแนะนำพี่น้องอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอบพระคุณมากครับ